ตำรวจสอบสวนกลางหรือ CIB ไล่ล่าหนุ่มเสพยาซิ่งมอเตอร์ไซค์ย้อนศร หวังหนีตำรวจสุดชีวิตสุดท้ายไม่รอดโดนรวบทันควัน ตำรวจชุดจับกุมได้จับกุมนายธีรพันธ์อายุ สามสิบแปด ปี โดยถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดฐานเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งหรือเมทแอมเฟตามีนหรือยาบ้าโดยไม่ได้รับอนุญาต เป็นผู้ขับขี่รถและเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งหรือเมทแอมเฟตามีนหรือยาบ้าโดยไม่ได้รับอนุญาต พร้อมด้วยใบรายงานผลการตรวจปัสสาวะของนายธีรพันธ์ พร้อมด้วยผลตรวจการตรวจปัสสาวะของนายธีรพันธ์ลงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพฤติการของคดีนี้คือเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาตำรวจทางหลวงชุมพรปฏิบัติหน้าที่ออกตรวจเส้นทางตามหมายเลข สี่สิบเอ็ด ถึงช่วงกิโลเมตรที่ ห้าสิบเอ็ด อำเภอทุ่งตะโก พบนายธีรพันธ์ขี่มอเตอร์ไซค์บนท้องถนนลักษณะใส่ไปใส่มาหวาดเสียวเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเกรงว่าจะเป็นอันตรายต่อผู้ที่ใช้ถนนคนอื่นๆจึงส่งสัญญาณไฟและประกาศออกเสียงให้จอดรถแต่นายธีรพันธ์นั้นกลับเร่งเครื่องหลบหนีด้วยความเร็วทั้งยังเป็นการขับรถย้อนศรทำให้ตำรวจนั้นต้องติดตามไล่ล่าเนื่องจากว่าเกรงว่าคนอื่นจะได้รับอันตรายและอาจจะทำให้ถึงแก่ชีวิตได้เมื่อเข้าไปพูดคุยพบนายธีรพันธ์มีอาการมีพิรุธจึงขอเข้าตรวจค้นเมื่อเข้าตรวจค้นแล้วก็พบว่านายธีรพันธ์นั้น ไม่ได้มีสิ่งของผิดกฎหมายแต่ยอมรับสารภาพว่าเพิ่งเสพยาเสพติดมาจึงทำให้เจ้าหน้าที่นั้นต้องรีบควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.ทุ่งตะโกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน